กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งเป้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มอบโฉนดที่ดิน สปก.ให้ครบ ยี่สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยถึงแผนงานสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีการขับเคลื่อนภาคเกษตรของประเทศอย่างต่อเนื่อง ด้วยแนวคิด ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัย มุ่งเน้นเทคโนโลยีด้านการเกษตร เช่นเกษตรแม่นยำ หรือเกษตรอัจฉริยะ มาใช้พัฒนาอาชีพด้านการเกษตร ประมง ปศุสัตว์ และอาชีพที่เกี่ยวเนื่องการจัดการที่ดินทำกินให้เกษตรกร และการบริหารจัดการน้ำ ดึงจุดเด่นของประเทศไทยเพื่อตอบสนองความต้องการของโลกด้านความมั่นคงทางอาหาร เร่งเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร และราคาพืชผลการเกษตร รวมทั้งยกระดับรายได้ของเกษตรกร ซึ่งการดำเนินการที่สำคัญคือการจัดที่ดินทำกินแก่เกษตรกร ให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านแปลง ให้เกษตรกรนำไปต่อยอด ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้ออกหนังสือ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง จำนวน สามแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉบับครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สามล้านห้าแสนไร่ และในปีนี้มีแผนมอบโฉนดเพื่อการเกษตรอีก สี่พันแปดร้อย แปลง และตั้งเป้าให้ครบ ยี่สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า